Good morning ครับ everyone.
My name is Lucas.
Good morning ครับ
My name is Flamingo.
วันนี้เช้าวันที่สองแล้วจะไปเล่นน้ำเลยไหม
It's our second day
อือ หือ
in the vacation house.
โอเค
Please. Where is it?
เดี๋ยวมีแปลให้พ่อ Can you bring Leo wanna wear swimsuit? ไหนอยู่ไหนครับ อันนี้ห้องนอนหมามีเมื่อคืนนี้ ห้องน้ำสวยเลย ห้องน้ำสวยเลยอึ๊บอันนี้ห้องนอนแลนดอนเมื่อคืนนี้ อันนี้ห้องนอนลูกัส กับป้ากล้วย เบรคฟาสต์ค่ะ เช้านี้ เดี๋ยวไปดู
จากโรงแรมเลยนะ5 ดาว
ดูเด็กๆกินอะไรกัน เด็กๆกินอะไรกันครับ เด็กๆคะกินอะไรกันคะ
มันจะไหม้ไง
กินอะไรครับ กินอะไรครับ ขนมปัง
ขนมปัง
แลนดอนล่ะครับแลนดอนกินอะไรครับ
นั่นคือขนมปัง
ขนมปังแซนด์วิชด้วยเนาะเบคอน
Look at shop.
ชอบครับ เต้นเก่งจังเลย เต้นเก่งจังเลย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาเที่ยวที่ไหนครับ
Desert Zoo.
Desert Zoo อยากเห็นอะไรบ้างลูก
Snake.
ฮะ
I like snakes.
Snake โอเคนั้นไปดูกันพี่ลู
Desert Mango.
ริวอยากเห็นอะไรวันนี้
And I want to see poison frog.
อ่าฮะ
I see a desert snake, a rattlesnake.
แลนดอนอยากเห็นอะไรวันนี้ ดูอะไรดี Giraffe โอเค
Great day, hello.
Hi, thank you. อ่ะเข้าไปได้เลย You can go inside ครับ พี่ลูสแกน
Thank you. You're all set. Thank you very much.
มีตัวอะไรบ้างเนี่ย
Two, three. Good. โอ้โห Let's go.
Let's go.
I gotta go to the underground thing.
โอ้ ยืนเลยลูก โอ้ย ตัวอะไรเนี่ย มันอยู่ในดินเนี่ย มีไหมลันดอนนี่เขามาตรงนี้ละ เออว่ะ แปลก ตัวตุ่นตัวตุ่น อิว ไปดูเขาให้อาหารจิราฟ
นี่ลูก
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วให้เลยลันดอน
เอาอีกป่ะ แลนดอน here.
ใครจะป้อนลูก
ให้เขา นี่ก็ได้นี่นี่
ได้ได้หลบเลย ข้างหลังก็ได้พี่กล้วยข้างหลังก็ได้ มาแล้วมาแล้วพี่กล้วย
มาแล้ว
พอเห็นแล้วมันปล่อยเลยนะ
กลัวกลัว เอาไปเสร็จยัง bye bye ลูก bye bye Giraffe, the great hoodoo, ostrich อ่ะพี่ลูบอกมามี่มีตัวอะไรบ้าง
We're in these three animals.
อ่าฮะ
They are living in the same house. The giraffe, this guy,
Great hoodoo.
The East Crane is right there. You see it?
พี่พี่เห็นไฮยีน่ายัง หาอะไรกินมั้งลูก ตัวอะไรมีตัวอะไร เดี๋ยวเมียถ่ายรูปให้นะ อ่ะยืนเฉยๆนะ เดี๋ยวเมียถ่ายรูปให้ นาน่าอูด
Are you hot?
อูด
Okay.
โอ้ขอบคุณค่ะ นาน่าร้อนลูกขอบคุณค่ะ พี่ลูพัดให้ ขอบคุณค่ะ
How about you, Ma?
มามีโอเคครับ
Papa, why you animals is that shape of your pig?
โอ้ อยู่ตรงนี้ ต้นไม้สวยนะ
เออบอกเราอะลืม
เด็กๆเหนื่อยยัง Hello Hello เหนื่อยยังคะ บรรยากาศค่ะ5 โมงเย็น เตรียมบาร์บีคิวมากินกัน ครึ่งทางแล้วค่ะ
Can you and me are sea monsters? Look! Sea monsters! Hi. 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 Leo. Hi.
ดูน้ำ
Hi. Hello. ฉี่ทางไหน
ไม่เห็นน้ำ สวย
Hi ด้วย hi hi
ใช่สิ
สวัสดีค่ะ
ไป
ยืนฉี่เลยลูก ย่าย่าฉี่ได้เลย
มีผักเขาด้วยเหรอ ร้อนร้อน
เออ อย่างนั้นได้อย่าไปเสียใช่อันนี้ของเรา เออ นั่นของพี่ลูแล้วเนาะ
How dare you! I got the perfect one.
โอ้พี่ลู so difficult.
Yeah, I already know that easy so
นั่งนี่ทำนั่งดาวดาว